Sparkles อยากเอา glitter มันอยู่ในนี้
ได้อะลองทำเลยลอง
เย้ จะทำอันนี้ให้เสร็จ
ดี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 
ชื่นใจ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำ Fantastic Flower กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เย้ นี่ค่ะแว่นขยายค่ะมีกรรไกรด้วยค่ะ ที่ดูดสีก็มี glitter นะคะ มีหนังสือด้วยค่ะ มีรอยปะให้เรา ตัดแล้วก็ระบายสีด้วยค่ะ มีสี
เล่น
เมจิกด้วยค่ะ
แผ่นกิจกรรมใช่ไหมคะ เอาไว้ ทบทวนคำศัพท์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค มีใครมาเล่นด้วยคะวันเนี้ย ชื่ออะไรคะ
เสือค่ะ
ใจเลือกสี ว่าชื่นใจจะทำสีอะไรนะคะ
ตรงนี้ ชื่นใจทำชื่อตัวเองด้วยค่ะ C H U E E
สลับกัน
E N J A I ชื่นใจ
ดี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 
ชื่นใจ
ต่อไปเราก็จะพับกันค่ะ พับดอกเขาเข้ามาลูกพับใช่พับเลยพับเลย
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเติม น้ำเข้าไปค่ะ
ต่อไปใส่สีผสมอาหาร เช่นใจโชว์สีผสมอาหารให้กล้องดูสิคะ
นี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะสีบลู
dropper ใส่ลงไปในน้ำมันจะได้เป็นสีอะไรคะ
นี่ค่ะสีบลู
โอ้ ออกมาวางไว้ออกมาวางไว้ this
เกลือเลย
glitter โอเคอ่ะเปิดใส่ลงไปเทให้ทั่วๆวู้ ไปคน เพิ่มอีกไหม
เพิ่มอีก
สนุกเลยทีเนี้ย <laughs> ต่อไปเราจะเอาดอกไม้ไปวางแล้วนะคะ เอาสีไหนก่อน พับให้มันแบนๆเลยต้องพับให้มันแบนๆ
ว้าว
สีไหนค่อยๆบานแล้ว
มีใครๆบ้าง
ใส่ลงไปเลยดูสิโอ้ตัวซีบานแล้วอะ ใช่ไหม เอาแว่นขยายมาส่องสิลูกแว่นขยายอยู่ไหน
อันนี้
นี่เป็นไง
ถ้าสีมันก็จะโดนน้ำมันก็จะไม่มีสีแบบนี้
สีที่เราระบายไว้ใช่ไหมถ้ามันโดนน้ำมันจะละลายออกลูก
ใช่ดูอันนี้
เป็นไง
โอ้โห
เมื่อกี้เราทำให้เขาจมใช่ไหม
ใช่มันเลยไม่มีสีแบบนี้
เอ้าสีหายไปหมดเลยเหรอลูก
ใช่
เมื่อกี้เราทำสีไว้ไหมคะ
ใช่
อ๋อสีหายไปหมดเลยไหนดูสิ
อันนี้ก็ไม่มีสี
ไหนชูให้กล้องดูสิคะ
นี่ค่ะ ไม่มีสี
อ๋อสีมันหายค่อยๆหายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันหายไป
อ้าวเมื่อกี้เราระบายสีอะไรไปคะ
สีพิงค์ค่ะ หายไปสำหรับวันนี้จบแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย Sparkles ทำไมเขาวิ่งหนี
สปาร์ก็วิ่งหนี
เอาไปปาก
บ๊ายบายไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ
การทดลองอะไรคะวันนี้ Fantastic Flower ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ไหนชื่อชื่นใจอยู่ข้างบนคะ ไหนเปิดข้างในอีกสิมีไหนเปิดข้างในสิลูก ว้าว ไหนหน้าหลังมีไหมคะ
หลังไม่มีค่ะ
ว้าวมีกิจกรรม นี่ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย นะคะอันนี้นะคะหนังสือก็จะมีบอกวิธีการว่าเราต้องทำกิจกรรม Fantastic Flower ยังไงนะคะอันนี้เขาก็จะบอกว่าในเซตนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เตรียมมาให้นะคะอันนี้ก็จะมีบอกขั้นตอนที่ 1 ก็คือเราจะต้องตัดกระดาษขั้นตอนที่ 2 ก็คือ ต้องระบายสี เสร็จแล้วเราก็ นี่ค่ะพับกระดาษตามรอยปะสีแดง เติมน้ำลงไปใส่ glitter แล้วเสร็จแล้วลำดับที่ 4 ก็นำดอกไม้เรามาลอยได้เลย เราก็จะสังเกตได้ว่าดอกไม้ของเราค่อยๆบานนะคะ นี่ จึ๊บ